สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวใหม่พากินพาแซ่บอีกแล้วครับผม มื้อนี้ได้สลัดมาฝากครับนี่ครับผมแซ่บๆครับผม ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมครับผม เป็นกำลังใจผมสิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม นี่มื้อนี้คิดจั่งใดอยากกินสลัดอยากกินของเบาๆอ่อนๆไหมครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน แต่ว่าก็ถามว่าแซ่บบ่ว่าติมันก็บ่ค่อยถูกปากปานใด เจ้าของก็มักซอยจุ๊พู้นล่ะหลายกว่า <laughs> มาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่แหน่เด้อครับบัดทีนี้กินแบบเขาเจ้าว่าคือว่าแบบแปลกๆเนาะบัดทีนี้ใส่ผักก่อนเด้อครับ โอ้ขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง กินแบบอ่อนๆครับเนาะ มันก็สิบ่ค่อยถูกปากพี่น้องปานใดเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้ อืม แต่ว่ากินผักก็ดีนะครับ <laughs> อืม ยัดใส่เลยครับ กินแบบ มาแบบใหม่นะครับ สลัดครับผม อืม สุดยอดครับ ถามว่าแซ่บบ่ว่าติมันก็บ่คือซอยจุ๊พู้นแหล้ว <laughs> อื้อหือ สุดยอดเลยนะครับ อืม จานใหญ่โพด มื้อนี้กินแบบของอ่อนๆนะครับ อาจสิบ่ถูกปากพี่น้องนำคือกัน <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้กินแบบ อ่า รักษาสุขภาพนำ <laughs> ฝืนใจกินครับผมพี่น้อง <laughs> มักอันพวกอันซอยจุละหลายกว่า <laughs> ลาบผมต้มแซ่บพุ่นเด้ อืม สงสัยมันอยากแก่ อยากออกขมๆจักหน่อย อืม อืมเนี่ยไข่ อืม จ้ำแจ่ว เอ้ยบ่แม่น ซอสสลัด อืม เว้าผิดกินแต่ซอยจุหลาย จ้ำแต่แจ่วเลยบ่นะ อืม น้ำจิ้มมันเอาแซ่บอีหลีครับ อืม คักครับ <coughs> อืม สุดยอดเลยครับ แซ่บนำแจ่วเนี่ยครับผม สิ อืม ใส่เข้าไปมะเขือเทศ อืม อืม น้ำปรุงออกเลยบัด อืม อืมมะเขือเทศ อืม ก็เป็นจั่งซี้เนาะ มะเขือเทศอะไร เป็นบ่มอนคอ โอ้ แล้วบ่คือซอยจุเนาะพี่น้อง เอ้า ลองเบิ่ง มันได้มาแล้วก็จัดเลยครับบัดทีนี้ กินแต่แนวดิบๆหลาย กินผักแหน่ว่าซั้นพี่น้องว่า อืม สุดเท่านั้นครับ กินหยังก็แซ่บ <laughs> ถูกหม้องแซ่บก็แซ่บเด้อครับ นี่หม้องมันแซ่บ อืม คักคัก อืม พี่น้องว่า กินผักสินอนได้บ่ล่ะ สิบ่ลุกขึ้นมาหิวข้าวอีกบ่น้อมื้อแลงนี่ <laughs> ของเบาๆครับมื้อนี้ อืม อืม คัก อืม แซ่บ กินไปกินมา อิ่มคือกันเด้ครับ <laughs> ผักก็ได้ อืม สุดเท่านั้น โอ้ยห่อจั่งซี้เลยครับบัดนี้ อืม อืมครับ อืม สดปานน้ำเด้อบัด ปานน้ำซุป เสียงสดน่ะได้ บ่แม่นสดน้ำซุป อืม แซ่บ อืม อืมครับ สุดเท่านั้นครับพี่น้อง อืม สดแล้วครับ อืมแซ่บแฮง ขวดแล้วครับ อืม โอ้ เอา อิ่มครับพี่น้อง อยู่สั่งมั่งกับที่นี่ โอ้ คักคือกันครับเมนูนี่ ก็ถือว่า อ่อนๆเนาะครับเนาะกินแบบพ่อ แบบว่าห้องท้องมันเนาะครับพอนอนหลับ กินแต่เนื้อแต่หยังหลายก็น้ำหนักขึ้นหลายวันเนาะครับพี่น้อง <laughs> ผมก็สิกินแบบอ่อนๆธรรมดา เอา ก่อนอื่นผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ ผู้ที่เขามารับชมที่ให้เกียรติเวลาเวลาที่เขามารับชม บ่าวใหม่พากินพาแซ่บ โอ้อิ่ม ผมก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับเฮ็ดผิดพลาดประการใดหรือผิดหม้องใดก็ ขอโทษพี่น้องหลายๆผมก็สิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงครับช่วงนี้ฝนตกก็ดูครับผม ผมก็สิขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ